ช่วงเฮียซ้งตีตาย เฮียซ้งตีตายวันนี้ครับเราอยู่กันที่เดิมเลยนะฮะเป็นที่ที่เรามีความสุขที่สุดเลยนะตอนนี้นะฮะนั่นคือเลขหกสตูดิโอนั่นเองนะครับช่วงนี้เนี่ยก็ช่วงอยู่ในวิกฤตโควิดเราก็เขาเรียกว่าตอนนี้เนี่ยทุกร้านค้าเนี่ยก็จะทำเมนูเกี่ยวกับเมนูที่เป็นเรียกว่า
ครับ
ready to eat
ครับ
หรือว่าสั่งจากที่ร้านเราไปเนี่ยส่งถึงบ้านคุณคุณสามารถกินได้เลย
แต่วันนี้คุณสั่งอะไรมาให้ป๊ากินครับเนี่ย
นี่ฮะตำยำยั่ว by โบตั๋นครับผมวันนี้ แนะนำร้านนี้กันไปสาขาแรกของเขานะครับอยู่ที่ซอยประชาสงเคราะห์ยี่สิบเจ็ดนะตอนนี้นะครับร้านมีเจ็ดสาขาครับผมเริ่มกันเลยไหมป๊า
ครับผม
เมนูแรกของเขาครับนั่นก็คือตำกุ้งสดก่อนเลยคือต้องบอกก่อนนะว่ากุ้งสดเนี่ยเป็นอะไรที่ตอนนี้วัยรุ่นค่อนข้างนิยมมากๆ
เอ้ยนี่มันเป็นเส้นมะละกอนี่หว่า
ใช่ครับอันนี้
แล้วมีกลมๆนี่มันไหลบัวนี่นิก
ใช่ครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง
น้ำปลาร้าดีมาก
อืม
ปลาร้าของคุณโบตั๋นเนี่ยมีความอร่อยคือหนึ่งมีรสนำมาที่มีความแตกต่างคือเปรี้ยว
อืม
แล้วสองจะมีกลิ่นของปลาร้าตามมา
อืม
และสุดท้ายจะมีความนัวของตัวส้มตำถ้าเราป้ากินเข้าไปป้าจะได้รู้สึกแบบนี้เลย
อืม
แต่ทุกอย่างสามอย่างเนี้ยมันไม่มีอันไหนที่โดดไปเลย
อืมอืม
คือทุกอย่างเนี่ยพอเคี้ยวรวมกันเนี่ยเราจะได้สามรสนี้แต่เป็นสามรสที่แม่งอยู่ในปากแล้วมันเคี้ยวแล้วมัน โอ้มันใช่อ่ะ
นี่ด็อกเตอร์ปลาร้าเอาทิชชู่ไปหน่อยไหม
ได้ครับได้ครับ
แต่ผมชอบตัว texture ของกุ้งอ่ะ
อืม
เนื้อมันจะเด้ง
ใช่เนื้อมันเด้ง
ไปเมนูที่สองเลย
จัดไปเลยครับเป็นยำหมูยอไข่แดงเค็มครับผม
นี่ดูไข่แดงเข้ามาเด็มาอย่างนี้เป็นลูกๆเลยนะ
ครับผม
แล้วก็หมูยอเขาใช้หมูยอที่ไหน
โอ้โหป้า
ทักในใจก่อนต้องใช้จังหวัดอะไรแน่เลยมันถึงจะอร่อยขนาดนี้ดังขนาดนี้
อุบลอย่างเดียว
อันนี้ถูกต้องคนละแบบแล้ว
ไข่แดงเค็มก็ไม่ธรรมดานะป้าเขาเลือกแบบชัยยามา
ทำไมฮะ ชัยยาอ๋อชัยยามิตรชัยรู้จักกัน
ใช่ที่ร้องเพลงเพราะๆ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
อะไรของป้าเนี่ยส่งอะไรมาเนี่ย หมายถึงมวยชายาอะไรพวกนั้น
ไม่ใช่ แซวเล่นแหม
เอาลองชิมกันดูดิไหน คือพอเป็นยำปุ๊บเนี่ยเขาจะหั่นทุกอย่างใหญ่ขึ้น
อ่า
เวลาเรากินเข้าไปอย่างหอมเนี่ยเห็นไหมเรากินเข้าไปเนี่ย texture การเคี้ยวเนี่ยพอเราเคี้ยวปุ๊บมันจะมีความหอมที่มันแบบจี๊ดเหมือนวาซาบิที่มันพุ่งฟุดขึ้นมาเลย
มันเหมือนแบบมาประกบกับหมูยอ
ใช่มันทำให้ตัดรสกันได้ดีมากๆเลยแล้วมันแล้วก็อยากจะบอกว่าเจ้าของร้านเป็นคนมือหนักคือดูใส่ดิแน่นเครื่องแน่นทุกอย่างแน่น
ครับผม อืม จัดจัดเต็มมาก
ใช่แล้วล่ะฮะต่อกันเลยดีกว่าจานสุดท้ายของเบรกนี้นะครับผมนั่นก็คือเหลาปูม้านั่นเอง เป็นไงครับเฮียโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามห้ามตัดภาพไปฝั่งเฮียนะครับผม
นะ
ไม่ได้ครับภาพพจน์นี้ไม่ได้นะครับผมมาขนาดนี้แล้วในระหว่างที่พ่อผมกำลังเมามันนะปะเดี๋ยวมีเมนูตัดเลี่ยนที่วันนี้เขาแนะนำมานะในเบรกนี้สุดท้ายปิดท้ายซะหน่อยเพราะว่าเรากินเผ็ดๆกันมาเยอะแล้วกับนี่เลยครับคอหมูทอดและเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเบรกหน้าเรากลับมาเจอเมนูเฮียซ้งตีตายกัน
ครับผม ได้เลย
ว่าเบรกหน้าเนี่ยเมนูเฮียซ้งตีตายจะเป็นเมนูอะไรติดตามชมให้ได้นะครับกับร้านตำยำยั่ว by โบตั๋นจะเป็นเมนูอะไร
พบกันช่วงหน้ากับเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย มาต่อกันเลยครับผมกับเฮียซ้งตีตายในเบรกที่สองนั่นเองนะครับบอกแล้วครับว่าเบรกนี้เนี่ยเราจะต้องมาพบกับเมนูที่เฮียบอกว่าถ้ารู้จักร้านนี้แล้วคุณต้องสั่งเมนูนี้ถ้าไม่สั่งเฮียซ้งตีตาย
จริงเปล่าจริงเปล่า
จริงดิเอาโหโยนขนาดนี้แล้วมาถามนี้นี่เสียเลยเนี่ย
เอ้าผมก็ต้องชิมตามคุณนะวันนี้คุณแนะนำมาเป็นยังไงมาชิมกัน
นั่นก็คือเมนูยำแซลมอนนั่นเองครับผม
มาชิมกันเลย
เป็นไงบ้างป๋าลองกินแล้วแซลมอนชิ้นใหญ่
ผมชอบชิ้นใหญ่แล้วก็มันลงตัวได้ดี
ใช่คือต้องบอกก่อนนะว่าแซลมอนเนี่ยมันชิ้นใหญ่คือในภาษาวัยรุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าเปิดมาแล้วหายใจอย่าแรง
ทำไมฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าแบบหายใจแรงเกินแซลมอนที่บางๆอันนั้นมันจะปลิวหายไป
เอาบางร้านเนี่ย
ใช่บางร้านแต่ร้านนี้บอกเลยว่าใหญ่มาก
อันนี้เอาเอาเอาพัดลมมาโบกยังไม่ไปเลย
โอ้โห
หนาตึกดู
เฟียนี่แปะหน้าเลย
ดูเลยครับ
แล้วก็มีขนาดที่หนาไม่ใช่ว่าใหญ่แค่เฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวแล้วบาง
ใช่แล้ว หนาด้วย
ด้านข้างก็มีความหนาอยู่พอสมควรนะครับคือเขาก็เคลมว่าแบบเมนูนี้เป็นเมนูที่เขาขายดีมาตั้งช้านานแล้วก็เป็นเมนูที่เขาเชื่อว่าของเขาเนี่ยราคาย่อมเยาและสัมผัสได้ง่ายที่สุด
อ่า
ฝากเอาไว้เลยครับผม
และนี่แหละครับถ้าคุณไปที่ร้านแห่งนี้ตำยำยั่ว
ครับครับ
by โบตั๋นนะ
อืม
แนะนำเลยว่าต้องสั่งเมนูยำแซลมอนมากินให้ได้
อืม
ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายกินแล้วประทับใจในคุณภาพแล้วก็รสชาติน้ำยำของเขา
ตีตาย มากๆครับผม
จัดเต็มครับคุณโบตั๋นครับอยากจะแนะนำร้านนี้ของคุณโบตั๋นให้เพื่อนๆที่ชมรายการเราในวันนี้ชมอยู่สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะปกติคุณก็สั่งออนไลน์อยู่แล้ว
ครับ
วันนี้เรามาแนะนำอีกหนึ่งร้านออนไลน์
ครับผม
ที่คุณต้องสั่งไปลองให้ได้นะครับผม
ครับผมแล้ววันนี้ครับอิ่มอร่อยขนาดนี้นะฮะก็ต้องมีผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นเองนะครับกับก๊าซหุงต้มพีทีไฟแรงเต็มแม็กครับ
ขอบคุณมากเลยใครบอกเลยร้านอาหารไหนนะที่ใช้ก๊าซหุงต้มอยู่นะ
ครับ
ตอนนี้เล่งหงก็ใช้ทั้งสองที่เลย
เอาใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้นี่เขาใช้กันหมดแล้วไฟแรงเต็มแม็ก
ของดี ถูกต้องครับผม
จัดไปเลยก๊าซหุงต้มพีทีนะครับ
สัปดาห์นี้เราก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีเหมือนเดิมนะครับกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับน้ำขิงเฮียซ้งตีตายหาซื้อได้ที่ Big C Max Value แล้วก็ ซี เจ Express แล้วก็ Supermarket ชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ
ซื้อดื่มเองได้สุขภาพซื้อไปมอบให้คนที่คุณรักหรือถวายเป็นน้ำปานะแห่งพระสงฆ์เนี่ยก็ได้บุญด้วยนะครับ
ครับ
ยุคนี้เวลานี้ใครๆเขาก็ดื่มน้ำขิงกันทั้งนั้น
ครับ
บอกเลยตราบ้านสมุนไพรรสกลมกล่อมหอมกลิ่นขิงราคาไม่แพง
สร้างภูมิคุ้มกันต้านโควิดจัดไปเลยฮะ
อร่อยขนาดนี้ครับเดี๋ยวเราไปมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตายให้กับร้านนี้เลย
ตีตาย ทั้งแซ่บทั้งนัวขนาดนี้ทางรายการก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะครับ ร้านนี้เนี่ยมีครบจริงๆนะท่านผู้ชม ทั้งตำทั้งยำ สั่งมาแซ่บกันได้ที่บ้านแบบง่ายๆเลย ร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย